สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ ทุกคนเลยนะคะ คนไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คชื่อให้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์ชื่อแล้วก็เลขที่แล้วก็ชั้นเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะลูก เตรียมหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ทำการบ้านในแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์นะลูก เล่ม 2 มีหน้าปกสี ขาวนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามาเช็คชื่อให้ลูกเตรียมไว้ได้เลย วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ยังจำได้ไหม รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้สอนโดยคุณครูพัชราพรพรหมศรีนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 25 มกราคม 2565 นะคะ เตรียมให้พร้อมเลยอุปกรณ์การเรียน คนที่ เข้ามาแล้ว คนไหนเข้ามาแล้ว ให้เช็คชื่อด้วยนะ พิมพ์ชื่อ นามสกุล ห้องเรียน ชั้นเรียนให้เรียบร้อยนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ คุณครูตั้งชื่อรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้ มีชื่อว่า สี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C และ D นะคะ สมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานมี อะไรบ้างเอ่ย ใครจำได้บ้าง พิมพ์ตอบคุณครูมาได้เลยค่ะ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ข้อที่ 1 มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ ด้านตรงกันข้ามยาวเท่ากัน 2 คู่ใช่ไหมคะ ด้านตรงกันข้ามขนานกัน 2 คู่ และ เส้นทแยงมุมเมื่อแบ่งครึ่งจะเป็น ครึ่งของ กันและกัน เส้นทแยงมุมมันแบ่งครึ่งกันนะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายกับด้านขวาจะเท่ากันพอดีกันนะคะ แบ่งครึ่งแล้วเท่ากัน นี่ก็คือ สมบัติของ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติม นักเรียนเรามาพิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D กันนะคะ ในส่วน ที่ลูกศรกำลังชี้อยู่นี้นะคะ คือความสูงของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ความสูงวัดจากจุดยอดมุมก็คือจุด D นะคะ ลาก ตรงลงมาตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB นะคะ หรือฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง ต้องลากจากจุดยอดมุมแล้วตั้งฉากกับฐานนะคะ ต้อง ลากแล้วก็ตั้งฉากเป็นมุมฉากแบบนี้นะ เราจึงเรียกว่าความสูงนะคะ ถ้าไม่ตั้งฉากเราจะไม่เรียกว่าความสูงนะ ลากจากจุดยอดมุมแล้วต้องตั้งฉากเท่านั้นนะคะ นี่คือความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรามาดู รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D กันนะคะ เราจะมาดูว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ มีขนาดกี่ตารางเซนติเมตรนะคะ 1 ช่อง นับเป็น 1 ตารางเซนติเมตร ในส่วนของเส้นตรง AB จะเป็นฐานนะคะ ฐานมีความยาว 8 เซนติเมตร คุณครูทราบได้ยังไงว่า 8 เซนติเมตร เพราะ คุณครูบอกไปเมื่อกี้ว่า 1 ตารางเซนติเมตรก็คือ 1 ช่องใช่ไหมคะ คุณครูก็นับไปเลย 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง แล้วก็ 8 ช่องนับไปเลยนะคะ และความสูง ของสี่เหลี่ยมด้านขนานของเรามีกี่ช่องคะ 1 2 3 4 5 มี 5 ช่องก็ 5 เซนติเมตร ความสูงเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่า ต้องลากจากจุดยอดมุมแล้วก็ตั้งฉากกับฐานเท่านั้น เราจะนับเป็นความสูง ความสูงมีขนาด 5 เซนติเมตร ความยาวที่ฐานมี ความยาวคือ 8 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเราจะนับ เป็นตัวตารางแบบนี้เราก็สามารถนับได้ เราก็นับไปเลย 1 2 3 4 5 ความสูง 5 ความยาว ที่ฐาน 8 เราก็นับช่องตารางไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่นับช่องตารางล่ะ จะทำยังไง คุณครูก็จะมีสูตรให้นักเรียนเหมือนกันนะคะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน จะมาจากรูปไหนให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ นี่คือสี่เหลี่ยมด้านขนาน คุณครูตัดส่วนเกิน ด้านซ้ายออกลูก ส่วนเกินด้านซ้ายจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ คุณครูตัดออก มาวางไว้ด้านขวามือ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานของเรา ก็จะกลายเป็น รูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้านั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวใช่ไหมคะ ตอนป.4 นักเรียนก็เรียนมาแล้ว การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีสูตรว่าความกว้างคูณกับความยาวใช่ไหมคะ ความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ความกว้างแทนด้วยเลข 5 ความยาวแทนด้วยเลข 8 8 คูณ 5 เป็น 40 ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ได้มาจากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานของเราก็คือ 40 ตารางเมตร ทีนี้เรากลับมาดูลูก เรากลับมาดู การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานลักษณะการหาพื้นที่ก็เหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ เรามาดูว่าในส่วนของความสูง ก็คือความกว้างนั่นเอง ในส่วนของความยาว ก็คือความยาวที่ฐานของรูปใช่ไหมคะ ความยาวฐานของรูปเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม ฐานก็ยังคงเป็น 8 เซนติเมตรเหมือนเดิม และความสูงยังคงเป็น 5 เซนติเมตรเหมือนเดิม ดังนั้นเราก็สามารถแทนค่าลงไปได้เลยนะคะ ความสูงของเราก็เป็น 5 เซนติเมตร ความยาวที่ฐานของเราก็เหมือนเดิมลูก เพียงแค่เราย้ายรูปภาพ รูปสามเหลี่ยมจากด้านซ้ายมาด้านขวา ความยาวที่ฐานก็ยังคงเท่าเดิม ก็คือ 8 เซนติเมตร 5 คูณ 8 ได้ 40 เซนติเมตร เหมือนเดิมเลย คำตอบเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ สูตรลักษณะที่มาของสูตรก็เหมือนกัน ใครยังมองความยาวที่ฐานและความสูงไม่เป็นให้ดูจุดสังเกตตรงนี้ลูก ความสูงวัดจากจุดยอดมุมนะ ความสูงวัดจากจุดยอดมุม จุดยอดมุมก็คือจุดบนสุดตรงนี้ลูก แล้วก็ลากลงมาตั้งฉากกับฐาน ฐานของเราก็ไม่เปลี่ยน ยังเป็นความยาวเท่าเดิมนะคะ ฐานจะอยู่ข้างล่างนะลูก ความสูงจะอยู่ในแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ลากกับไม้บรรทัดลงมาวัดระยะ ส่วนมากโจทย์จะกำหนดความสูงมาให้ ข้อนี้โจทย์กำหนดความสูงเป็น 8 เซนติเมตร ความยาวที่ฐานเป็น 2 12 เซนติเมตร สังเกตได้ง่ายๆลูก ถ้าเป็นความสูง โจทย์จะ จุด เป็นเส้นประไว้แบบนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ มุมฉากไว้แบบนี้นะคะ ถ้าความสูง โดนต่อแขนมาด้านนอก ก็ยังสามารถอ่านความสูงได้นะคะ เรา ต่อ ความยาวที่ฐานออกมาแบบนี้ แล้วก็วัดความสูง ให้ตั้งฉาก ความสูงก็ยังคงเท่าเดิม ความสูงในข้อนี้คือ 6 เซนติเมตร ส่วนฐาน เราวัดจากรูปจริงนะ เราจะไม่วัดเส้นต่อเส้นประตรงนี้นะลูก เราจะวัดฐานความจริงตรงนี้นะ วัดแค่เส้นทึบนะ ไม่เอาเส้นประนะลูก เส้นประเราแค่ ต่อมาเพื่อที่จะวัดความสูงเท่านั้น แต่เราจะไม่นับรวมนะ ข้อนี้ความยาวที่ฐานคือ 10 เซนติเมตร ความสูงคือ 6 เซนติเมตร ถ้าเรา หาพื้นที่โดยการไม่นับ ตาราง เราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ยังไง เรามาดูค่ะ สูตรของการหาพื้นที่รูป สี่เหลี่ยมด้านขนานมีอยู่ว่า ความสูงคูณความยาวฐานใช่ไหมคะ ถ้าเรามองความสูง เป็น มองฐานเป็น แล้วก็แทนค่าได้ถูกต้อง เราก็จะทำโจทย์ข้อนั้นได้ถูกต้องลูก เรามามองหาความสูงก่อนลูก ความสูง ก็คือเส้นตรง ที่ลาก ลงมาแล้วก็ตั้งฉาก กับฐานแบบนี้นะ เส้นตรง ที่ลากลงมาแล้วก็ ตั้งฉากกับฐานลูก ข้อนี้โจทย์กำหนดให้ความสูงเป็น 4 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ส่วนความยาวที่ฐานจากจุดกไปถึงจุดข3 เซนติเมตร เราก็แทนค่าลงไปเลย ความสูงคือ 4 ความยาวที่ฐานคือ 3 เราก็นำเลข 4 กับเลข 3 มาคูณกัน ข้อนี้ 4 คูณ 3 เป็น 12 คำตอบที่ได้หน่วยเป็น เซนติเมตร ตอบเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงมีพื้นที่ 12 ตารางเซนติเมตร เวลานักเรียนตอบให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ หน้าปกเป็นเล่มขาวแบบนี้นะ ถ้าเป็นเล่มม่วงจะเป็นหนังสือเรียน อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนักเรียนสามารถ เขียนลงไปได้เลยลูก สามารถทำลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูให้การบ้านแค่5ข้อนะคะ คุณครูให้การบ้านแค่5ข้อ หน้า 78 แล้วก็หน้า 79 แบบฝึกหัดที่ 7.6 แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 7.7 นะคะ ให้ทำแค่ 5 ข้อเท่านั้น ในหน้าที่ 78 คุณครูให้ทำแค่ข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะ วัดเส้นประหรือความสูง ตรงนี้นะลูก วัดเส้นประหรือความสูง แล้วก็บอกคุณครูมาว่าได้ความสูงกี่เซนติเมตร ได้ความยาวที่ฐานกี่เซนติเมตรนะคะ ให้ทำแค่2ข้อ ส่วนแบบฝึกหัดในหน้าที่ 79 ให้นักเรียนทำตามตัวอย่าง นี้ได้เลย ให้เขียนวิธีทำ แล้วก็เขียนสูตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานมาก่อน1ครั้ง บรรทัดที่2ให้แทนค่า ความสูง ให้แทนค่าความยาวฐานมา บรรทัดที่3ให้นักเรียนหาคำตอบ บรรทัดที่4ให้เขียนดังนั้น แล้วก็บรรทัดที่5ให้ตอบตอบ ให้เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมดกี่บรรทัดเอ่ย มีทั้งหมด5บรรทัดครบพอดีเลยนะคะ มีทั้งหมด5บรรทัดครบพอดีเลย ใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูจะดูให้ก่อนว่าแต่ละข้อมีความยาว ฐานกี่เซนติเมตร มีความสูงกี่เซนติเมตร ข้อที่1ความสูง 2.8 เซนติเมตร คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ เวลาดูความสูงของรูปให้ดูที่เส้นประแล้วก็สัญลักษณ์ตั้งฉากใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ตั้งฉากเราไม่เอาตัวเลขนั้น ความสูง3เซนติเมตรได้ไหม ไม่ได้ อันนี้จะไม่ตั้งฉาก จะเป็น เส้นรอบรูปนะคะ เรานับ 2.8 เป็นความสูง ความยาวที่ฐานคือ 4 เซนติเมตร ส่วนข้อที่ 2คุณครูให้เลือกระหว่างความสูงระหว่าง 3.6 เมตร กับ 4.4 เมตร ลูกจะใช้ความสูงข้อไหน ตัวเลขไหน ข้อนี้ความสูงคือ 3.6 เมตรนะคะ ส่วนความยาวที่ฐานคือ 4.7 เมตร ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 3ความสูงเราสังเกตได้จากจุดไหนลูก เราสังเกตได้จากมุมฉากนะคะ ถ้ามุมฉากอยู่ตรงไหนให้นักเรียนดูความสูงตรงนั้นได้เลย ความสูงข้อนี้คือ 3.8 เมตร ส่วนความยาวที่ฐาน คือ 4.6 เมตรนะคะ เราไม่เอา 1.7 นะ 1.7 อันนี้เราแค่ต่อออกมาเพื่อวัดความสูงเท่านั้น แต่ไม่สามารถนำมาคำนวณได้ ดังนั้นฐานของข้อนี้คือ 4.6 เมตรนะคะแทนค่าให้ถูกต้องนะ บรรทัดแรกให้นักเรียนเขียนสูตรของการหาพื้นที่ด้านขนานก่อน บรรทัดที่ 2 ให้แทนค่าความสูง แทนค่าความยาวฐาน บรรทัดที่ 3 ให้นักเรียนหาคำตอบ บรรทัดที่ 4 เขียนดังนั้น แล้วก็บรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่ 5 ให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เวลาตอบจะตอบเป็นตารางเซนติเมตร ตารางเมตร ให้นักเรียนดูที่หน่วยความยาวของรูปนั้น ว่าเป็นเซนติเมตรหรือเมตรนะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายลงกลุ่มส่งงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ